CeraVe
CeraVe
กี่ปีแล้วคะ
อ๋อ อยู่มาหลายปีแล้ว แต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ <laughs> ได้ร่วมได้มาขึ้น ได้มาออกงานเดียวกันกับโฟร์ท
อ่า
ใช่ครับน้องโฟร์ทน่ารักมากเลยอ่ะวันนี้สนุกมาก
นุนิวเคยเจอโฟร์มาก่อน
เจอปกติก็เจอกันตามงานครับแล้วก็เจอกันบ่อยบ่อยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าครั้งเนี้ยได้ขึ้นเวที ร่วมกันแล้วมีแค่สองคนด้วย
อ่าแต่เรารู้ใช่ไหมว่าเราเป็น
เออ
brand am ทั้งคู่
ใช่เป็นเหมือนกันคือเป็นด้วยกันมา หลายปีแล้วคืออยู่คนละแขนง
อ่ะอยู่คนละ
อยู่ผลิตภัณฑ์คนละหมวด แต่ว่าคืออยู่ด้วยกันมานานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เคยได้มาเวทีเดียวกัน
อ่าอ่า อ่า อ่ะอย่างของนุนิวเป็นอยู่ในหมวด
ของผมเป็นCeraVe cleanser ครับ
อ่า
ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นcleanser จะใช้สำหรับล้างหน้าครับ คือเขามีหลายสูตรมาก แล้วก็มีตัว Micellar Water ที่ใช้เวลาที่เราแต่งหน้า แล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกด้วย
อืมจริงๆคิดว่ามันสำคัญกับเราแค่ไหน
สุดๆเลยครับ เพราะว่าผมมาแต่งหน้าทุกวัน ก็ทุกคนคิดว่า ส่วนใหญ่ก็แต่งหน้าเหมือนกัน แล้วก็ลองคิดว่าถ้าเราเช็ดหน้าไม่สะอาดอะทุกคนก็จะเป็นเหมือนกันบางทีสิวขึ้น
อ่า
ซึ่งก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับผิวหน้าเราเหมือนกัน ให้ความสำคัญกับผิวหน้าเราจริงๆ เพราะว่าเราก็มีอยู่หน้าเดียว ใช่ แล้วก็ ผมมาใช้แบบทำงานตรงเนี้ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วย เราก็ยิ่งต้องแบบหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวหน้าเรา แล้วก็ดูแล จริงๆ ซึ่ง CeraVe Cleanser เขาไม่ได้แค่ช่วยทำความสะอาดอย่างล้ำลึกครับเขาช่วยเสริมปราการผิวด้วยเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มากมายอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเขาเลยที่เป็น cleanser นะครับก็ลองนวดดูตัวเนี้ยเขาก็ช่วยละลายเครื่องสำช่วยล้างเครื่องสำอางเหมือนกันแต่ถ้าใครไม่สบายใจใช้
อ่า
Micellar Water ของ CeraVe ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเช็ดเบาๆเช็ดเบาๆเขาอย่าถูแรง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียดสี
อ่าวันนี้มาเจอโค้ชเป็นยังไง
ตอนแรกที่ตอนเมื่อก่อนที่เจอแต่ว่าไม่ได้แบบมาสัมผัสใกล้ชิดแบบนี้
เออเขาเป็นยังไงก่อนเจอ
คือปกติโฟร์ทน่ารักอยู่แล้วโฟร์ทแบบ
เออ
เวลาเจออย่างเงี้ยก็จะเข้ามาทักตลอดเลยทักเฮียด้วยใช่ครับก็แต่ครั้งเนี้ยได้มาขึ้นเวทีเดียวกันรู้สึกว่า <laughs> น้องแบบ
แสบไหมแสบไหมแสบไหม
<laughs> ทำไมเป็นอย่างที่เราคิดมั้ย
เป็นอย่างที่คิดไหมก็ ซนกว่าที่คิดเยอะเลย
ยังไงยังไงที่ว่าโซน
เป็นคนขี้แกล้ง แต่ว่าเราชอบครับเราชอบเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นคนดื้อเหมือนกัน <laughs> เหมือนได้มาเจอเพื่อนน่ะ
เออ
แต่ว่าถึงแม้ผม อายุ
อ่า
อ่ะ
ปกติผมคิดว่าผมเด็กแล้ว
เออ
อ๋อโดยปกติ
เออ
<laughs> ปกติผมจะเด็กเป็นคนที่แบบเด็กกว่าคนที่ร่วมงานด้วยซะส่วนใหญ่ครับ
เออ
แต่ว่าพอมาครั้งนี้รู้สึกว่าแก่ไปเลยเพราะว่าเราแก่กว่าโฟร์ทตั้ง3
อ่า อ่า
ปี
อ่าอย่างพอมาเจอเราปวดหัวมั้ยความซนของโฟร์
ไม่ปวดหัวครับชอบ เพราะคิดว่าเวลาเหมือนมองตัวเอง
ได้พี่จะถามพอดีเลย
เวลาตัวเองอยู่กับคนอื่นเวลาผมอยู่กับพี่ๆคนอื่นผมก็ เหมือนโฟร์ทเวลาอยู่กับผมแหละผมก็ <laughs> อย่างนี้เลย
รู้สึกหนักใจแทนพี่คนอื่นไหมที่ตอนอยู่กับเรา
มันได้สัมผัสแล้วไงว่า
เวรกรรมมีจริง
แต่ผมอาจจะซนน้อยกว่าน้องโฟร์ทนิดนึง
เออเราก็
นิดยังไงนิดยังไง
เลยเหรอ
<laughs> นิด
เราบอกเลยเหรอว่าเราน้อยกว่า
น้อยกว่านิดนึงโฟร์ทซนมากเลย
อันนี้คือนุนิวคิดเอง
หรือว่านี่นุนิวเรียบร้อยเพื่อที่จะกลบภาพว่าเราไม่ได้ซน
ทำดูไม่ถูกอ่ะ คือ <laughs> แต่แบบ ไม่รู้สิแบบร่วมงานจริงๆจังๆกันครั้งแรกเงี้ยแล้ว มันก็เขินๆอ่ะ
อ่า
ทำตัวไม่ถูกนิดนึงแบบบางทีอาจจะอันเนี้ยแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
อ๋อ
อ๋
แต่น้องค
อ๋อ
อื
อพุ่งเข้ามาเลย
โอ้
อ๋อ
รู้สึกว่าโฟร์ทอะช่วยละลายพฤติกรรมนุนิวครับวันนี้
อ๋อ
อ่า
ก็คือเราจะไม่กล้าแบบว่าไปกลัวแบบว่านู่นนี่นั่น
ใช่ยังเขินอยู่ยังเกรงอยู่นิดนึงแต่น้องคือ
คือเจอเขาแล้วถ้าเจอคราวหน้าล่ะ
เจอคราวหน้าก็ไม่เก่งแล้วครับ
ก็เต็มที่ใส่เลย
เพราะเรารู้แล้วว่าน้อง friendly มาก
วันนั้น ขอถามนิดนึง มันมีซีนบนเวที คอนเสิร์ตที่ว่าเกิดอุบิเหตุกับพี่ซีนิดนึง
เอ๊ะ เอ๊ะ หืม
ซีเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
แล้วนุนิวรู้ก่อนเหรอหรือเห็น
<laughs> ผมไม่เห็นครับมีคนบอก แฟนคลับที่นั่งอยู่ข้างล่าง
เออ เออ
ผมยืนอยู่กับเฮียมองลงไปตรงนี้แฟนคลับบอก
อะไรนะหันปากไปทางพี่ดิลูก
อะไรนะอะไรนะ บอก
ไม่รูดอ๋อ
อ๋อเหรอ
ตรงนี้
เออ
ใช่แล้วผมก็เลยลงไปมอง
นุนิวมองก่อนด้วยเหรอ
มองครับ
เออ
เป็นไงภาพ
ว่าจริงหรือเปล่า
ภาพนั้นเป็นยังไงภาพนั้นเป็นยังไง
<laughs> ก็ ไม่รู้จริง
เออ
เออ
แล้วยังไงแล้วไงต่อ
<laughs> ที่ไม่รู้จริงก็เลยหันไปสะกิดเฮียบอกหันไปพลิกตัวเฮียกลับมาให้หันหลังให้แล้วก็บอกเฮียซิปไม่รูด
เออ เออ
แฟนคลับบอกว่าซิปไม่รูด
เออ
เฮียก็ก้มลงไปดูใช่ไม่รูดจริง
แล้วเขาก็ไม่รูดเหมือนเดิม
เออ
รูดสิครับรูด
อ๋อรูด
แต่อยากเป็นเฮียนิวอ่ะเฮียนิวอ่ะเฮียนิวอ่ะ
แป๊บนึงนะกล้องกำลังจับจ้องอยู่ หน้ารอ หนูนิวเราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้หน้ารอพร้อม
เร็ว อ่ะอ่ะ อ่ะเป็นเฮียนิวเร็ว
รอ
เออ
หล่อ อ่ะสวย
โชว์สันสวยเหรอครับ
เออ ทำไมมัน
มีคนว่าน่ารักอะ
acting มันต่างอะไรอย่างเงี้ยนะมันดูแบบ
สวิตช์ครับ
จริงๆเวลาคนมาถามเคล็ดลับเราจะตอบว่าอะไรอ่ะ
หรอ อะไรนะครับ
เวลาคนมาถามเคล็ดลับเราอ่ะแบบว่า
เคล็ดลับอะไรอะ
อยากน่ารักอยากผิวดีอย่างเรานอกจาก
ทำยังไง
CeraVe แล้วมันมีอย่างอื่นไหม
ถ้านอกจาก CeraVe แล้ว
ลูกค้าต่อลูกค้าไปเยอะมาก อุ้ยได้ยินเหรอลูกขอโทษ ยังไงมันมีเคล็ดลับยังไงบ้างเพราะว่านิวทำงานหนักหลายคนเป็นห่วงสุขภาพก็ถามว่าเรามีวิธีดูแลไงให้เป็นให้ดู fresh ตลอดเวลา
ถ้านอกจาก CeraVe แล้ว
10 ปีแล้วมั้ง
ดูแล ยังไง
อาจารย์
<laughs> ก็ ผมกินน้ำเยอะ
อ่า
ผมกินน้ำช่วยจริงๆนะครับอยากจะบอกทุกคนว่ากินน้ำเถอะพกกระติกออกมากินข้างนอกบ้างแต่ว่านอกเหนือจากกินน้ำผมว่านอกเหนือจาก CeraVe กับกินน้ำผมว่า
ไม่ดีนะไม่ได้กิน CeraVe นะ
มันอาจจะเป็นบุญของผมแหละครับ
อ่ายังไงอ่ะยังไงอ่ะ
ในเรื่องบุญเก่า
อ่าบุญกามา
บุญเก่า
อ๋อบุญเก่าอ่าชาติที่
ความรักหรอครับ
เออความรักมันช่วยมั้ยมันช่วยมั้ย
แต่เขาบอกว่าความรักทำให้เราดูเด็กลงไปนิดนึงนะ
เออแต่เขาบอกว่า ถ้ามีแฟนแก่จะแบบเป็นอมตะ
มี
ขอโทษ
มีแฟนแก่ไหมนะ
โอ้ เป็นพี่ซีกี่ปีแล้วนะ
ก็ไม่ได้เออ
ก็อยากเป็นอมตะอยู่เหมือนกันครับ
เขาว่าเป็นอมตะเขากินเด็ก
อ้าว
หมายถึงไง
อ้าวเมื่อกี้บอกว่ามีแฟนแก่เป็นอมตะ
ใช่ไง
เป็นได้ทั้งคู่เลยเหรอ
เขาเป็นอมตะไหมล่ะ
ไม่รอดนะ
เขาเป็นแวมไพร์ โอ้ยผมมันไม่ถูกแล้วอ่ะ
นุนิวหนูอย่าทำลายฉายาเออหนูอย่า
ไม่ปกติหนูไม่เคยตายไหมนะลูก หนูจะมาตายตรงลานพักไม่ได้นะลูก
ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นตำนานเหมือนกัน
มาเลยครับยิงมาเลยสู้
เอาก็เมื่อกี้ไงว่าพี่ซีเขาเป็นอมตะหรือเปล่า
เฮียเป็นอมตะไหม
ไม่งั้นพี่ถามนุ่นนุ่นเคยถามพี่ซีไหมว่าทำไมพี่ซีไม่แก่เลย เคยถามพี่ซีไหมว่าทำไมเฮียยังหน้าเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันจนวัน
ไม่เคยครับเพราะว่าเฮียหน้าเปลี่ยน
เสียงในหัวเราว่า
ไม่หล่อขึ้น
อ่า
โอ้ เออ
ดูโตดูมีภูมิฐานขึ้นเยอะเลย
เออเดี๋ยวเขาจะยึดเงิน 70,000หนูนะลูก
ให้รอดนะให้รอดนะ
ถ้าหนูไอ้นี่เขาจะยึดเงิน 70,000
เขาอาจจะบินอยู่ตอนนี้ครับ
สุดท้ายแล้ววันฮาโลวีนฝากซีรีส์7ตอนรวดดูเลย
ใช่ วันฮาโลวีนพอดีเลยนะครับเมื่อวานก็ปล่อยไปแล้วซีรีส์เรื่อง Zomvivor มหาลัยคลั่งนะครับรับชมได้ทาง Netflix 7 ตอนรวดเลยตอนนี้ผมก็กำลังหาเวลาไล่ดูอยู่เมื่อวานดูไปดูพร้อมทุกคนดูพร้อมแฟนๆไป ในฮอลนะครับดูไป1 EP สนุกมากรู้สึกว่าเปิด EP แรกมาก็สนุกมากๆเลยมีครบรสมันมีทั้งลุ้นทั้งน่ากลัวทั้งตกใจทั้งอยู่ดีเดี๋ยวก็เศร้าแล้วก็มีตลกด้วย ใช่รู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าซอมบี้ไทยอาจจะทำไม่ถึงหรือเปล่าแบบหลายๆคนอาจจะเห็นความ production ความเวอร์ของซอมบี้ต่างประเทศอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ก็เวอร์ไม่แพ้กันครับแล้วก็
เออ
เพราะดูมันดี เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้วใช่ production คือเลิศแล้วก็บทอันนี้คือเขียนมีที่มาที่ไปได้รับการวิจัยจาก
วิจัยเลย
วิทยาศาสตร์จริงๆใช่ครับเพราะว่า พี่ๆเขาตั้งใจทำบทกันมากๆเลย อยากจะให้ลองเปิดใจดูซอมบี้ไทยดูนะครับเป็นซีรีส์ยักษ์ใหญ่ของค่ายดูมันดิเราเลย Zomvivor ครับ
มีใช่ไหมคะ
อาจจะมีครับผมว่ามีเขากำลังปูเรื่องอยู่นะ
อ่า
มีบางคนที่ดูจบ7ตอนแล้ว เพราะว่าเมื่อวานเขาบอกกันว่าเขาจะไม่นอนใช่ผมก็เกือบแล้ว
ก็นอน
เกือบแต่นอนดีกว่าเพราะวันนี้เราทำงานเดี๋ยวเราจะไม่มีแรง <laughs> ก็ หลายๆคนอ่ะคือน่าจะเห็นตอนจบแล้วเป็นยังไง ซึ่งมันปูไปได้เลยสู่ภาค2
อ๋อเตรียมไว้แล้ว
ใช่ซึ่งผมว่ามีแน่ เพราะว่าเขากำลังทำบทกันอยู่
อืม
นิวซ้ายจ้า
จะถ่ายไงต่อพี่เอาก่อน พี่เอาก่อน
ซอมบี้ ครับ
นิวขยับ
ครับ
นิวขยับไปพี่หน่อยอ่ะ นิวต้องมี ยังไม่ได้กด ยังไม่